สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ลงรักปิดทองล่องชาติ เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ พระสมเด็จยุคปลายมีการสร้างเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เนื่องจากมีวาระสำคัญต่างๆหลายวาระนะครับ แต่ละวาระก็มีการสร้างพระสมเด็จ ไม่ต่ำกว่าครั้งละ 84,000 องค์ ดังนั้น พระยุคปลาย จึง มีเยอะ แล้วก็เป็นพระที่มีพุทธศิลป์ที่งดงาม พระองค์นี้เป็นพระที่มีการลงรักปิดทองล่องชาติ บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างไว้ให้สำหรับ คนชั้นสูง พระยุคปลายจุดสังเกตที่เราต้องดูก็คือ อันดับแรก ต้องมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายนี้เขาเรียกกันว่าเส้นวาสนา บางพิมพ์บางองค์ก็ไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ เนื่องจากถูกตัดขอบชิดนะครับ เมื่อเราไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ เราก็มาดูตรงจุดอื่น นั่นก็คือการนั่ง การนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็ก แล้วก็จะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานะครับ พระที่กดพิมพ์ได้ชัดได้ลึกก็จะเห็นพระบาทซ้ายชัดเจน อันดับที่3มาดูตรงฐานสิงห์ คมขวานจะแอนตกท้องช้างเล็กน้อย หัวฐานสิงห์จะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น จากนั้นก็มาดูตรงฐานล่างสุด ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า แล้วก็ มาดูตรงร่องยุบตัวตรงกลางฐาน ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ องค์นี้ยังมองเห็นไม่ชัดเจน เดี๋ยวต้องดูตรงด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ขององค์นี้เป็นหลังกระดาน ซึ่งมีความมาตรฐาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้ตรงเหมือนไม้บรรทัด มีบิดมีเบี้ยว ซึ่งเป็นลักษณะของความเก่า ลักชาติที่ลงไว้ก็หลุดล่อนเป็นบางส่วน ความเก่าเราเห็นชัดเจน ใน ชาติลักษณ์ที่ลงไว้ การศึกษาสะสม ไม่ได้เน้นในเรื่องของ ตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆนะครับ เรา ดูรูปทรงของพิมพ์พระ เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเป็นพระยุคไหน การศึกษาที่สำคัญที่สุดเราต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมา สังเกต ต้องมาพิจารณา พระเก่ากับพระใหม่จะแตกต่างกัน ธรรมชาติสร้างสรรค์กับมนุษย์ทำขึ้นมาก็แตกต่างกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะครับ ธรรมชาติของความเก่าเราเห็นชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่ว่าดูตรงจุดไหนเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เนื้อพระมีรอยแตก เนื่องจาก เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ผิวพระ ตรงนี้เป็นผิวด้านในนะครับ เป็นเนื้อสีขาว สีน้ำตาลที่เราเห็นนี้ เป็นสีของน้ำรักที่คลุมไว้ ทองคำถึงแม้จะผ่านมาอายุเกิน150 ปี ก็ยังสวยสดงดงามเหลืองอร่าม ทองคำเป็นแร่ธาตุที่ทรงคุณค่า ใช้ในสำหรับ คนชั้นสูง นะครับ รักและชาติก็ถือว่าเป็น งานในเชิงศิลปะ ถ่ายทอดถึง วัฒนธรรม ของประเทศไทยนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีความ สวยงามเส้นสายสมบูรณ์นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพุทธศิลป์ที่จำลองมาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ประเดี๋ยวเราดูด้วยกล้องกระขยายสูงก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด มีความเก่าลงมาเกาะจับติดชัดเจนนะครับ พระในสภาพเดิมๆแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ใครมีก็อย่าไปเช็ดไปล้างให้มากนะครับประเดี๋ยวความเก่าหาย ทำให้เป็นพระที่ดูยาก พระแท้ๆเก่าๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ก็ยังถูกตีเคเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เป็นหลังที่มีความมาตรฐาน ลักชาติที่ลงไว้ก็หลุดล่อนออกไปเป็นบางส่วนนะครับ ความเก่าให้เห็นชัดเจนใน ชาติในลักที่ลงไว้ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามี การยับย่น มีการกระเทาะ นะครับ พื้นผิวก็ยังมีความสูงความต่ำ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า เจอลักษณะแบบนี้ ใครบอกว่าไม่เก่าไม่แท้ ก็อธิบายมานะครับ ด้านข้าง เนื่องจากมีการลงรักไว้ค่อนข้างจะหนา เนื้อบริเวณตามขอบก็ไม่ค่อยจะมีรอยปริรอยแยกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นพระที่ไม่มีการลงรักปิดทอง ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบชัดเจนนะครับ ส่วนด้านใน องค์พระก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ พระเกศ ยาวและเหมือนจะพาดซุ้มออกไปนะครับ ลำคอก็มีความสูง หน้าอกก็นูนเด่น ซอกแขนลึก เส้นสายจีวรเห็นชัดเจน พระบาทซ้ายก็เห็น ฐานสิงห์ก็เล็กคมชัดตามตำรา ฐานล่างสุด เห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวนิดๆนะครับ ธรรมชาติของพระเก่า จะมี การแอ่นโค้งพอสมควรนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อพระมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจนนะครับ ร่องรอยของรักของชาติก็ยังติดอยู่ตามด้านข้างนะครับ พระเกศ ยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายขยุกขยิก เนื้อมีสูงมีต่ำ ข้างพระเกศนี้ รักทองชาติก็ยังติดอยู่นะครับ ความเก่าก็ลงมาเกาะจับติด บ่งบอกว่า พระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในหีบ ภาพนี้เป็นภาพของหน้าอก หัวไหล่ทั้งสองข้างวางสมดุล รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ของพระยุคปลายนะครับ ตรงซอกแขน ลักทองชาติก็ยังติดอยู่ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงวงแขนแล้วก็บริเวณตรงหน้าท้องนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตดูธรรมชาติของเส้นสายว่าเป็นอย่างไรนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ เนื้อบริเวณนี้ก็มีการเซตตัว เนื้อในจริงๆเป็นสีขาวนะครับ สีน้ำตาลที่เราเห็นนี้ก็เป็นลักษณะของ น้ำลักที่ถูกคุมไว้ พระสมเด็จส่วนมาก เกิน 90% ที่พบเจอ เวลามีการหัก เนื้อในจะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้ก็เป็นภาพของหัวเข่าขวา พระบาทซ้าย เห็นไม่ชัดเจนนัก ตรงนี้เป็นวงแขน ตรงนี้เป็น ลักษณะของความเก่าลงมาเกาะจับติด ประเภทที่ฝุ่นขี้ดินขี้ทรายนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวา เนื้อพระมีการเซตตัวชัดเจนนะครับ ความเก่าก็ลงไปเกาะจับติดเห็นได้อย่างชัดเจน สภาพแบบนี้ เป็นสภาพที่ธรรมชาติสร้าง ไม่ใช่มนุษย์ทำนะครับ ภาพนี้เป็น ฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ บริเวณในพื้นที่ส่วนที่ต่ำลักทองชาติก็ยังติดอยู่ เนื้อในก็เป็นสีขาวชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานล่างสุดฝั่งขวา ปลายฐานจะตัดเฉียงกว่าฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นบริเวณเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นแขนขวานะครับ ตรงนี้เป็น ซอกแขน ลักทองที่ติดอยู่ ก็พอสมควร ส่วนเนื้อที่เปิดออกมา ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวา ขององค์พระ บริเวณนอกเส้นซุ้มก็มี ลัก ชาติติดอยู่ เนื้อบริเวณนี้เป็นเนื้อสีขาว เส้นสายของเส้นซุ้มก็เป็นธรรมชาติ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวขยุกขยิกนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย เนื้อของเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็น หัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นซอกแขน ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สิ่งที่เราต้องดูก็คือ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูความเก่า เราไม่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง ตรงนั้นยก ตรงนี้ยุบ ตามที่เราเคยได้เห็นได้ยินได้ฟังจาก พระของ เซียนที่นำมาชี้ตำหนินะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง บริเวณพื้นผิวด้านหลัง มีรอยกระเทาะออกมา ความเก่าของรักของชาติเห็นได้อย่างชัดเจน ขี้ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติด บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ ในการเก็บที่มี สภาพพื้นที่ที่เปิด ภาพนี้เป็นภาพด้านล่าง ซึ่งเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า พระองค์นี้ลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ สอดรับกับ หน้าอกที่นูนเด่น ซอกแขนก็มีความลึก รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา เส้นสายของวงแขนก็เป็นธรรมชาติ เป็นพระที่ดูง่าย รักชาติทอง ที่ติดอยู่ก็มีความเก่าอย่างชัดเจน พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองล่องชาติแบบนี้ เป็นพระที่สร้างไว้สำหรับให้เจ้าคุณมุนนายนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าทั้งรักทั้งทอง ทั้งชาติถือว่าเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าราคาแพง ชาวบ้านธรรมดาไม่มีโอกาสที่จะพบจะเจอนะครับ การสร้างนี้ก็เพื่อที่จะ สร้างเพื่อถนอมเนื้อพระ ให้คงทนถาวร แล้วก็สร้างให้สำหรับเจ้าขุนมูลนายคนชั้นสูง เราพบเราเจอพระที่มีการลงรักก็ดี ลงรักปิดทองก็ดี ลงรักปิดทองล่องชาติก็ดี หรือพระที่มี การถนอมเนื้อพระไม่ว่าวิธีใดๆ เช่นอาจจะชุบน้ำว่าน ชุบยางไม้ เมื่อพบเมื่อเจอก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น เอกลักษณ์ของวัดระฆัง ที่คนโบราณได้คิดวิธีที่จะ ถนอมเนื้อพระ รักษาเนื้อพระให้คงทนถาวรอยู่ไปนานๆ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ความเก่าชัดเจน พุทธศิลป์ก็งดงามคลาสสิก ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นซ้ายกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะฮะ อันดับแรกที่ดูก็ต้องดูตามขอบ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า พระองค์นี้ถึงแม้จะมีการลงรักค่อนข้างจะหนา แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็มีให้เราเห็น เนื้อพระยังมีความสูงความต่ำนะครับ พระองค์ไหน ที่เส้นสาย เรียบตรง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระเก่า เราศึกษาสะสมพระสมเด็จที่มีอายุเกิน150 ปี เราต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พระลักษณะแบบนี้ อาจจะเอา คอตตอนบัดเช็ดขี้ฝุ่นออก แต่ไม่รู้จะออกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเราเก็บไว้ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บ ที่มีสภาพเดิมๆ ธรรมชาติเป็นอย่างไร เราก็เก็บอย่างนั้น จะเป็นพระที่ดูง่าย กว่าพระที่นำไปเช็ดไปล้างนะครับ ธรรมชาติแบบนี้ เห็นแล้วเราก็รู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถจะทำเลียนแบบได้ พระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามธรรมชาติ มีความเก่าตามธรรมชาติ จะเป็น พระที่มีคุณค่านะครับ ตอนนี้เราก็ลงไป ในตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ จะหยดตรงนี้นะครับ เป็นการ เช็คว่าพระสมเด็จองค์นี้มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างหรือไม่ แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุคหรือไม่ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ เปลี่ยนจุดที่จะหยดเล็กน้อย พระองค์นี้ถ้าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็น ส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะ ไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไปนะครับ การเช็คอายุแคนไซต์ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เรากำลัง ไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ไว้นะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ พออากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ด โตๆนะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่งตรงคำโบราณ ที่ เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่ง หมายถึง พระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระที่มีอายุเก่าถึงยุคโดยการพิสูจน์ ด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ แล้วก็มีการลงรักปิดทองล่องชาติ แบบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ สังเกตดูพื้นผิวที่กระเทาะออกนะครับ อย่างไรก็ยังมีความสูงความต่ำให้เราเห็นอย่างชัดเจน เส้นซุ้มก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อมีการเซตตัว เป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ส่วนทองคำ ก็ยังเหลืองอร่าม มีความงดงามนะครับ สีของเนื้อพระเป็นธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของพระแท้ สีสันจะมีหลากหลาย ในสีเข้มก็มีสีอ่อน ในสีอ่อนก็ยังมีสีเข้ม สิ่งนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกต นะครับ พระแท้จะมีสีสันหลากสี ส่วนพระเลียนแบบ จะมี สีสัน เป็นโทนสีเดียวนะครับ ในอนาคต เทคโนโลยีจะมี มากกว่านี้ การพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จ จะมีราคาที่ถูกลง ท่านที่ศึกษาสะสม แบบอนุรักษ์นี้ ก็จะมีโอกาสที่จะมีพระแท้ๆมา บูชานะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงาม คลาสสิก เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย เป็นพระที่มีการลงรักปิดทองล่องชาติ บ่งบอกถึงว่าเป็นพระที่มีความงดงาม ถูกคัดสรรไว้แล้ว แล้วก็นำมาปิดทองล่องชาติ เพื่อทำไว้สำหรับให้เจ้าคุณมุนนาย และก็เพื่อที่จะ รักษาเนื้อพระให้คงทนถาวรนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์งดงาม ใครได้ครอบครองบูชาก็เอาขึ้นคอก็ไม่อายใครนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ